ผมจะสร้างบ้านโดยใช้เหล็กทั้งหลังจะถูกกว่าบ้านปูนหรือเปล่า วงเล็บบ้านชั้นเดียวที่เขาเปรียบเทียบกันมาบ่อยๆเนาะถ้าเราทำบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยแล้วเราทำเป็นโครงสร้างเหล็กเนี่ยเหล็กเนี่ยครับราคามันจะค่อนข้างสูงกว่าเทียบกับปูน อย่างเช่นตัวเหล็ก beam ตัวใหญ่ๆที่เอามาทำคานหนาประมาณ หกสิบ เซนสี่สิบ เซนเนี่ยตัวเหล็ก H beam เนี่ยครับมันค่อนข้างมีราคาสูงเนาะน้ำหนักของเหล็กเนี่ยมันก็หนักตัวเสาตัวอะไรพวกนี้มันก็ต้องมีขนาดที่สามารถ support ของโครงสร้างได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยครับโครงสร้างเหล็กเนี่ยมีราคาแพงกว่าประมาณเท่าครึ่งถึงสองเท่าประมาณนี้แต่ถ้าเป็นบ้านหลังเล็กๆเนี่ยฮะบ้านชั้นเดียวที่มันไม่ได้ใช้โครงสร้างใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าเป็นเหล็กเนี่ยครับมันก็อาจจะมีราคาถูกกว่าปูนก็ได้ อย่างเช่นพอเราเปรียบเทียบเป็นแบบอารมณ์แบบบ้านน็อกดาวน์เนี่ยครับบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเขาจะไม่ใช้เหล็กใหญ่ขนาดนั้นก็อาจจะใช้เป็นเหล็กกล่องผนังเบาพวกสมาร์ทบอร์ดพวกยิปซัมบอร์ดอะไรพวกนี้พื้นก็ใช้เป็นปูวีว่าบอร์ดปูกระเบื้องยางอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นบ้านที่มันค่อนข้างราคาประหยัดกว่าบ้านที่เป็นบ้านปูนเนาะแต่ต้องให้ความสำคัญตรงที่ว่าถ้าเป็นบ้านน็อกดาวน์เนี่ยครับสัมผัสของบ้านเนี่ยมันจะไม่เหมือนบ้านปูนเนาะเวลาเดินในบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมันก็จะเสียงมีเสียงหน่อยตึ้งตั้งตึ้งตั้งเอ่อผนังมันก็จะแบบเคาะแล้วมันก็มีเสียงมันก็จะไม่ให้สัมผัสเหมือนบ้านปูนเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเราจะทำบ้านอยู่แบบจริงจังถาวรเนี่ยเป็นบ้านปูนเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนบ้านมากกว่าถ้าเป็นบ้านเหล็กกล่องชั้นเดียวอะไรประมาณนี้ครับ